น้ำหนักแบบมันขึ้นไม่ไหวแล้วตัวแตกฉันแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะหยิบเป็นวิธีเนี้ยขึ้นมาทำโปรแกรมเนี้ยเราทำได้โดยที่เหมือนแบบเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ลดเยอะแน่นอนทุกคนฮัลโหลทุกคน welcome back to onnieyepo Channel นะคะกลับมาเจอกับอีฟกันอีกครั้งนะทุกคนก็คือค่อนข้างจะหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งนะเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบคิดถึงกันแล้วก็คอนเทนต์วันนี้ที่อีฟหยิบขึ้นมาทำเนี่ยน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่หลายคนคิดถึงก็คือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบบดูแลหุ่นดูแลรูปร่างแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะก็คือช่วงก่อนหน้านี้ที่อีฟหายหายไปคืองานมันยุ่งทุกคนแล้วอีฟก็ค่อนข้างจะแบบว่าควบคุมการกินไม่ได้เลยอยากจะมาแชร์ what I eat อย่างคลิปล่าสุดที่แชร์ what I eat ใช่ปะก็กลายเป็นแบบหลุดกินบ่อยสรุปน้ำหนักก็ไม่ค่อยลงแล้วทีเนี้ยพออยากจะแชร์อีกมันก็แบบหลุดไปเยอะมากคือน้ำหนักขึ้นมาตอนเนี้ยเกือบเกือบห้ากิโลแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ได้แล้วคือต้องแบบทำอะไรสักอย่างส่วนตัวอีฟว่าอีฟจะมีโปรแกรมลดน้ำหนักที่อีฟอาจจะชอบทำในเวลาที่เหมือนแบบน้ำหนักแบบมันขึ้นไม่ไหวแล้วตัวแตกฉันแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะหยิบเป็นวิธีเนี้ยขึ้นมาทำเป็นแบบการปรับการกินซึ่งการปรับการกินที่อีฟทำเนี่ยวิธีเนี้ยบอกเลยว่าทำได้แบบจะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายมากนะแล้วก็ถ้าใครจะทำตามอ่ะมันสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้เพราะว่าถามว่าลดไหมลดแต่ถ้าอยากจะแบบลดไวๆทำควบคู่กับการออกกำลังกายก็จะดีกว่านะคะมันก็จะลดได้ไวกว่าแต่ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะเวลาที่เรากินอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบว่ามีแรงในการออกกำลังกายมากพอนะแต่ถามว่าลดไหมคือแบบลดจริงๆทุกคนคือแบบดีมากก็เลยเออคลิปนี้มาแชร์ซะหน่อยดีกว่ามันเหมือนแบบเป็นเคล็ดลับที่มันจะไม่ลับอีกต่อไปเพราะว่าเราเลือกที่จะมาแชร์แล้วนะคะเหมือนแบบเออถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่อีฟรู้สึกว่าเออไม่ได้การและแกหลุดเกินไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะควบคุมแบบตบๆน้ำหนักให้ลงมานิดนึงอ่ะก็จะเลือกทำโปรแกรมนี้นะคะโปรแกรมลดน้ำหนักที่อีฟทำในครั้งนี้คืออีฟไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะทุกคนมันเป็นทฤษฎีของจอห์นคีเฟอร์ที่เป็นนักฟิสิกส์นะคะชื่อโปรแกรมว่า Carb Backloading Carb Night Solution นะคะซึ่งโปรแกรมนี้อีฟได้ไปดูคลิปของโค้ชปูแน่นมาเดี๋ยวอีฟจะแปะแบบคลิปของโค้ชปูแน่นไว้นะเผื่อว่าใครอยากจะดูอย่างละเอียดจริงๆอีฟติดตามหลายคลิปของโค้ชปูแน่นมากแบบหลายๆอย่างที่อีฟ adapt ใช้ในชีวิตเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการลดน้ำหนักการลดไขมันอะไรเงี้ยอีฟก็ดูมาจากคลิปของโค้ชปูแน่นนั่นแหละทุกคนก็เลยเหมือนแบบเออถ้าใครสนใจในเรื่องเนี้ยสามารถเข้าไปศึกษาลึกๆได้ในช่องของโค้ชปูแน่นเลยนะคะแล้วก็ตัวโปรแกรมเนี้ยเดี๋ยวอีฟแปะไว้ให้เผื่อว่าอีฟอธิบายได้ไม่ละเอียดแล้วใครอยากจะเข้าไปดูแบบอย่างละเอียดเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยคือในโปรแกรมเนี้ยนะคะเราจะมีการปรับเรื่องกินอาหารก็คือเราจะไม่กินแป้งน้ำตาลผลไม้แล้วก็นมสี่อย่างนี้คือมันจะคล้ายๆกับคีโตเลยทุกคนแต่ว่าคือส่วนตัวอีฟในรอบนี้อีฟไม่ได้แบบ fix มากว่าร่างกายเราจะเข้าคีโตหรือว่าไม่เข้าคีโตอะไรเงี้ยก็คือปล่อยมันไปตามธรรมชาติถ้าเข้าก็ลดได้เยอะก็ดีแต่ว่าถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเน้นๆเลยสี่อย่างเนี่ยคือมันดูไม่ยากอะก็คือเราตัดไปเลยแป้งน้ำตาลผลไม้นมซึ่งอาหารที่เรากินนะคะเราก็จะเน้นไปที่โปรตีนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นไขมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไขมันเนี่ยให้เลือกเป็นไขมันดีนะคะไม่ว่าจะเป็นจากแบบพวกแซลมอนถั่วต่างๆอะโวคาโดอะไรประมาณนี้การทำแบบนี้นะคะมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสวิตช์การใช้พลังงานที่จากปกติเนี่ยใช้พลังงานจากกลูโคสกลูโคสเนี่ยมันจะมาจากพวกแบบคาร์โบไฮเดรตนมอะไรอย่างเงี้ยมาใช้พลังงานจากไขมันแทนพอเราดึงพลังงานจากไขมันล ล้วนๆเนี่ยมาใช้เนี่ยมันก็จะมีการดึงไขมันสะสมเก่าของเราเนี่ยมาใช้ด้วยนะคะแล้วก็พูดถึงพวกเรื่องอาหารอย่างที่พูดไปว่าจะกินโปรตีนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไขมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเป็นไขมันดีพวกอาหารที่อีกินในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คืออีว่าก็จะส่วนใหญ่อะอีจะชอบกินสลัดผักใช่ไหมเพราะว่าถ้าอยู่บ้านนะมันก็ง่ายๆอีก็จะซื้อแบบพวกสลัดโอกระจูอะไรอย่างเงี้ยติดไว้แต่ว่าเพื่อนๆสามารถแบบ adapt แบบกินอะไรที่ชอบก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวอีว่าชอบกินสลัดก็เลยจะกินสลัดแล้วก็เปลี่ยนพวกน้ำสลัดไปเรื่อยๆกินคู่กับแบบปลาแซลมอนย่างหรือว่าบางทีก็เป็นแบบปลากระพงแล้วก็มีแบบเสริมอะโวคาโดแล้วก็ถั่วต่างๆเข้าไปเพื่อที่เราจะได้แบบไขมันเยอะๆมันจะได้เหมือนแบบร่างกายอ่ะไม่ได้รับพลังงานที่น้อยเกินไปเพราะว่าถ้าเราได้รับพลังงานน้อยเกินไปอ่ะมันจะเกิดเป็น yoyo effect หลังจากที่เราออกจากโปรแกรมนี้ได้นะคะอีฟก็เลยจะเน้นเหมือนแบบกินถั่วกินแบบอะโวคาโดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นกินไขมันอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะเหมือนแบบเออเราได้รับพลังงานที่เพียงพออยู่แล้วเพราะว่าไขมันอ่ะมันค่อนข้างจะให้พลังงานที่สูงนะคะทุกคนแล้วก็เหมือนแบบพวกแป้งผลไม้ขนมอะไรเงี้ยอีฟแทบจะไม่ได้กินเลยใช่ไหมถ้าเกิดแบบเอออีเป็นคนติดขนมแบบติดของหวานถ้าอยากจะกินจริงๆวันไหนอ่ะก็จะซื้อเป็นพวกขนมคีโตมากินจุบจิบนะเพราะว่าขนมคีโตอ่ะเราก็มั่นใจได้ว่าเขาไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มีแบบพวกน้ำตาลแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อีฟทำติดไว้ก็คือจะเป็นกราโนล่าถั่วซึ่งไม่มีเหมือนแบบว่าเออเขาเรียกอะไรคาร์โบไฮเดรตเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อีฟจะกินนะคะทุกคนก็คือเป็นพวก Probiotic ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปก่อนๆหน้านี้อีมาจะรู้อยู่แล้วว่าอีฟเป็นคนที่มีปัญหาแบบเรื่องแบบท้องผูกปัญหาการขับถ่ายนะอีฟก็เลยต้องกิน Probiotic เป็นประจำถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากรู้ลึกๆเกี่ยวกับเรื่อง Probiotic อีฟเคยพูดอธิบายไปแล้วในคลิปที่แบบว่าแก้อาการท้องผูกทำยังไงให้แบบว่าเราถ่ายเองโดยธรรมชาติทุกเช้านะคะก็สามารถไปย้อนดูกันได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้อธิบายคร่าวๆเนี่ย Probiotic อ่ะมันจะคือเหมือนแบบจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในร่างกายของเราคือร่างกายของเราเนี่ยมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ดีถ้าเกิดว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลที่ไม่ดีกับร่างกายเช่นถ่ายไม่ออกบ้างหรือว่าบางทีก็ส่งผลออกมาทางผิวแบบเออสิวขึ้นผดขึ้นง่ายผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเออจริงๆแล้วทุกทั่วร่างกายของเราอ่ะมันมีจุลินทรีย์อยู่นะคะโดยเฉพาะในกระเพาะอาหารเนี่ยก็มีจุลินทรีย์เยอะมากอีฟก็เลยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการกิน Probiotic เพราะว่าอีฟต้องการจะให้เหมือนแบบร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารแบบเยอะนิดนึงนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัว Probiotic เราสามารถหาทานได้จากแหล่งธรรมชาติอ่ะน้องก็จะมีอยู่ในพวกแบบเออของหมักของดองแบบกิมจิจริงๆในปลาร้าก็มีนะทุกคนแล้วก็เออเท่าที่รู้เนี่ยก็คือแบบโยเกิร์ตหรือว่าเออ ก็ประมาณนี้นะเท่าที่เคยศึกษามาแบบพวกของหมักของดองอะไรเงี้ยของที่มันเหมือนแบบดูน่าจะมีจุลินทรีย์อยู่ได้นะคะแล้วก็คือที่อีกิน Probiotic อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้เราอ่ะไปกินแบบพวกกิมจิหรือว่ากินโยเกิร์ตบางทีเราต้องกินเข้าไปเยอะมากๆกว่าเราจะได้ Probiotic มาที่เพียงพอนะคะก็เลยเลือกกินเป็นอาหารเสริมเข้ามาแล้วก็ตัว Probiotic อ่ะคืออีจริงๆอ่ะเคยแบบเปลี่ยนยี่ห้อทานไปเรื่อยๆนะคะสำหรับตอนนี้อีทานเป็นตัวนี้อยู่คือคนชอบทักเข้ามาถามเยอะมากก็เลยมาแชร์กันหน่อยนะคะตอนนี้อีทานเป็นของ Glory ค่ะ ซึ่ง Probiotic ของ Glory นะคะเขาเป็น Veggie Plus Probiotic นะคะแคปซูลสีเขียวซองสีเขียวอย่างนี้ คืออย่างที่อีฟบอกไปว่าอีฟอาจจะหาพวก Probiotic แบบยี่ห้อใหม่ๆทานไปเรื่อยๆเหมือนแบบสลับสลับกันไปเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับแบบจุลินทรีย์ที่ดีตัวใหม่ๆด้วย แล้วก็ตัวนี้อีฟเห็นรีวิวใน Twitter เยอะมากอีฟก็เลยลองสั่งมาลองนะคะ ซึ่งตัวนี้นอกจากเขาจะมีแบบจุลินทรีย์ที่ดีที่เป็นตัว Probiotic แล้วอะเท่าที่อีฟดูเนี่ยเขาก็ยังมีพวกแบบส่วนผสมที่ทำให้เราแบบขับถ่ายได้ดีอีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้หลังจากที่กินบอกเลยว่าขับถ่ายดีมากขับถ่ายทุกเช้าอะทุกคน ถ้าเกิดแบบวันไหนที่เราไปกินเหมือนแบบกินอาหารเยอะๆมา ก็คือตอนกลางคืนซัดไปเลยสองเม็ดตื่นเช้ามาขับถ่ายออกหมดแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราใช้ชีวิตปกติธรรมดาเนี่ยก็สามารถกินแค่เม็ดเดียวก็ได้ ที่ช่วงนี้อีฟเน้นกินแบบเออ Probiotic ที่มีแบบเวจจี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอออย่างที่บอกไปว่าเรามีการตัดสารอาหารที่แบบเป็นแป้งเป็นแบบผลไม้ออกไปอ่ะบางทีเราอาจจะได้พวกใยอาหารอะไรอย่างเงี้ยไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยต้องมีการกินเข้าไปด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยากมาแชร์นะคะ ก็คือเป็นอาหารผิวค่ะทุกคนในช่วงที่แบบว่าอีฟ diet ลดบวมเนี่ยอีฟก็ทานแบบอาหารผิวด้วยคู่นี้นะคะ เป็นของ Glory แบรนด์เดียวกับที่เอ่อแชร์ตัว Probiotic ไปเลยนะคะ แต่ว่าคู่นี้คืออันหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นแบบคอลลาเจนแล้วก็อันนึงเป็นเอ่อมะเขือเทศเข้มข้นนะคะเป็นอาหารผิวทั้งคู่ คือที่อีฟทานอาหารผิวในช่วงที่แบบลดบวม แต่จริงๆในช่วงชีวิตปกติอ่ะอีฟก็ทานเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงที่ลดบวมเนี่ยก็คือทานด้วยเป็นพิเศษ เพราะว่าในโปรแกรมของเราอ่ะมันค่อนข้างจะเคร่งใช่ไหมคะทุกคนเหมือนแบบเออผลไม้ก็กินไม่ได้ นมก็กินไม่ได้อะไรก็กินไม่ได้บางทีร่างกายของเรามันอาจจะเครียดแล้วมันก็ส่งผลเสียออกมาให้แบบว่าผิวเราเหี่ยวย่นบ้างแล้วบางทีเราไม่ได้ทานผักผลไม้ที่เพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่ได้รับวิตามินที่ดีอ่ะอีฟก็เลยเออถ้าอย่างนั้นก็กินอาหารผิวเสริมเข้าไปนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าได้สูตรที่เร่งด่วนนะคะ แนะนำให้ทานแบบเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดแต่ถ้าอย่างในช่วงไหนที่ผิวเราแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะอีฟก็จะกินแค่แบบเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ ตัวอาหารผิวตัวเนี้ยซองสีชมพูอย่างที่บอกไปว่าน้องเป็นคอลลาเจนนะคะ ซึ่งคอลลาเจนของเขาเนี่ยโมเลกุลเล็กเท่ากับเออเขาเรียกว่าอะไรคอลลาเจนในผิวของเราเลย ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมเข้าไปใช้ได้ดีมากๆเลย ส่วนอีกอันนึงที่เป็นมะเขือเทศอันนี้นะคะหนึ่งแคปซูลของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับการทานมะเขือเทศถึง สามสิบสี่ ลูกเลยทีเดียว ซึ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยดีมาก คือตัวนี้หลังจากที่อีฟทานมานะสักพักหนึ่งแบบผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอะคือแบบมันเห็นผลได้ชัดเจนเลยว่าผิวอะดีขึ้นมากอย่างที่ทุกคนเห็นแบบในวันนี้คือเวลาที่อีฟแต่งหน้าเดี๋ยวนี้คืออีฟไม่ได้ลงรองพื้นนะทุกคนบางทีก็จะลงแค่แบบเก็บใต้ตาคล้ำแล้วก็แบบทาแป้งทาปากไปเลย ซึ่งแบบมันทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็อย่างในช่วงเวลาที่แบบช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวแบบเออไม่ไหวแล้ว ผิวเหี่ยวย่นหรือว่าผิวเริ่มมีริ้วรอย ผิวดูแบบคันน้ำผิวไม่ดีเนี่ยอีฟก็จะทานไปเลยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดค่ะสำหรับพิกัดของ Glory นะคะ ทั้งตัวแบบเออ Veggie Plus Probiotic หรือว่าตัวคอลลาเจนหรือว่าตัว tomato ตัวเนี้ยก็สามารถซื้อได้กับพวกตัวแทน หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปดูใน IG Official ของเขาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวอีฟก็บางทีก็จะสั่งกับ Official บางทีก็ถ้าเจอแบบพวกตัวแทนขายก็จะสั่งกับตัวแทนขายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปอีฟมาสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ ว่าวิธีการลดหุ่นแบบลดบวมอย่างเร่งด่วนที่อีฟชอบใช้ทำในหลังจากที่ตัวแตกเนี่ยก็คือวิธีการกินนะคะ กินแบบเอ่อตัดแป้ง น้ำต ลผลไม้แล้วก็นมออกเพื่อสวิตช์การใช้พลังงานจากกลูโคสมาใช้พลังงานจากไขมันเพื่อให้ร่างกายของเราดึงไขมันสะสมเก่าเนี่ยมาใช้ได้เต็มที่นะคะมันเป็นการที่เหมือนแบบว่าเราอ่ะจะสามารถลดความอ้วนเหมือนแบบลดน้ำหนักลดไขมันโดยที่เราไม่ได้เหมือนแบบว่าเออตัวเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อของเรา มันยังอยู่เหมือนเดิมนะซึ่งโปรแกรมเนี้ยเราทำได้โดยที่เหมือนแบบเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ลดเยอะแน่นอนทุกคนหรือว่าถ้าใครออกกำลังกายไหวก็แนะนำว่าทำควบคู่กับการออกกำลังกายก็จะยิ่งลดเยอะลงไปอีกแล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหาท้องผูกหรืออะไรเงี้ยหลังจากทาน Probiotic อาจจะหาพวก Prebiotic ทานควบคู่ไปด้วยก็ได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองมองหาโปรแกรมลดน้ำหนักลดไขมันอย่างเร่งด่วนนะแต่อย่างที่พูดไปว่าเราไม่แนะนำให้แบบว่าทำในระยะเวลาที่ยาวจนเกินไปนะคะไม่งั้นบางทีมันอาจจะส่งผลที่ไม่ดีกับร่างกายได้ให้หยิบเอาขึ้นมาทำเฉพาะตอนที่เรารู้สึกว่าแบบเออตัวเราแตกไม่ไหวแล้วหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีแบบบางทีมีทริปหรือว่ามีอะไรที่แบบฉันอยากจะลดอย่างเร่งด่วนอยากจะแบบให้หุ่นมันดูลีนๆอย่างเร่งด่วนเนี่ยเราค่อยหยิบโปรแกรมนี้ขึ้นมาทำนะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างโหดเนาะจากที่พูดไปมันอัดไปหลายอย่างเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใครทำได้มันก็แบบเออมันดีมันลดจริงๆนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อีฟลืมพูดอ่ะคือเวลาที่ทำโปรแกรมเนี้ยบางทีร่างกายเราเข้า ketosis ใช่ไหมมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของอาการแบบมึนหัวไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมหาทานแบบพวกเกลือต่างๆเกลือสามชนิดที่ชาวคีโตเขาทานกันไว้ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแบบไม่มีแรงมากจนเกินไปหรือว่าอยากจะให้ร่างกายของเรากระปรี้กระเปร่าอาจจะทานพวกแบบเอ่อเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนแบบกาแฟดำหรือว่าชาเขียวอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะก็นั่นแหละคลิปนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย